สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะและสำหรับท่านใดค่ะที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมษท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีเมษทุกท่านคะมาเช็คดวงชะตาของท่านในช่วงวันที่ 16-30 มิถุนายนกันค่ะช่วงนี้ดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างคลิปนี้นะคะจะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะ ก่อนอื่นเราก็มาเริ่มที่การงานของท่านกันเลยค่ะ ช่วงระยะเวลานี้นะคะปัญหาที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาท่านจะมีทางแก้ทางออกนะคะชาวราศีเมษปัญหาบางปัญหาจะดีขึ้นแต่สำหรับบางปัญหาก็จะจบลงด้วยระยะเวลาที่ปัญหานั้นเกิดขึ้นมานานนะคะ ช่วงนี้หากท่านกำลังจะทำอะไรอยู่และคาดหวังในสิ่งนั้นว่าจะต้องทำสำเร็จแล้วได้นั่นได้นี่มาขอให้ท่านทำให้เต็มที่นะคะเพราะท่านจะทำสำเร็จค่ะอยากจะทำอะไรท่านจะได้ลงมือทำ และที่สำคัญหากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามขอให้ท่านเร่งลงมือทำนะคะในช่วงนี้บางท่านเตรียมยื่นเอกสารหรือว่าติดต่อธุระที่สำคัญสำคัญก็ให้ท่านนั้นเร่งทำค่ะเพราะว่าท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้น อาจจะติดขัดบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆแต่จะเป็นปัญหาที่สามารถแก้ไขได้ง่ายถามว่าช่วงนี้การงานของท่านนั้นจะติดขัดมีปัญหาหรือไม่มีนะคะปัญหาเก่าจบไปปัญหาใหม่จะเข้ามาแทนที่ แต่ว่าจะเป็นปัญหาเก่าๆเดิมๆที่ท่านคุ้นชินยังไม่มีปัญหาใหญ่ๆที่ไม่สามารถแก้ไขได้ค่ะหากที่ผ่านมาท่านตั้งใจที่จะ เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆเช่นเริ่มต้นรับงานพิเศษเริ่มต้น ทำงาน หรือว่าเริ่มนำงานอดิเรกมาทำเป็นอาชีพเสริมแบบจริงจังหารายได้จากงานอดิเรกหรือว่าบางท่านเริ่มที่จะทำโปรเจกต์ใหม่เน้นย้ำนะคะว่าท่านสามารถลงมือทำได้ในช่วงนี้ค่ะไม่ต้องรอจังหวะและเวลาอีกต่อไปนะคะหากท่านกล้าที่จะออกนอกกรอบ ทดลองทำอะไรใหม่ๆท่านจะทำสำเร็จค่ะบางท่านอาจจะไม่สำเร็จในช่วงนี้แต่ว่าจะมีความคืบหน้าแน่นอนนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำเพียงอย่างเดียวค่ะหากท่านตั้งใจที่จะหางานพิเศษทำท่านจะได้ทำหากท่านไม่เลิกงานมากจนเกินไปนะคะและสำหรับท่านใดนะคะที่ค้าขายพ่อค้าแม่ขายหากท่านตั้งใจที่จะขยับขยายท่านก็มีโอกาสนะคะในช่วงนี้คนรอบข้างมิตรรอบกายจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนเหมาะแก่การขอความช่วยเหลือนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่ปากจะให้โชคให้ลาภท่านจะมีข่าวดีจากการติดต่อพูดคุยเจรจาต่อรองซึ่งเกี่ยวกับผลประโยชน์ที่ท่านควรจะได้ฉะนั้นหากท่านตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามท่าน ในช่วงระยะเวลานี้ท่านสามารถพูดคุยได้เลยนะคะช่วงนี้ท่านปากมีเสน่ห์พูดจาน่าเชื่อถือคนฟังจะคล้อยตามค่ะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดเป็นช่วงที่ดีสำหรับท่านเหมาะแก่การเข้าหาและติดต่อลูกค้าช่วงนี้นะคะไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามนะคะชาวราศีเมษหรือไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะคะ ให้ท่านทำให้เต็มที่เพราะว่างานจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียงและจะมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น แต่ ท่านไหวพริบดีท่านจะสามารถแก้ไขกับเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้ทันเวลาช่วงนี้ท่านมักจะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นส่งผลให้งานของท่านมีความคืบหน้าและดาวย้ายมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีท่านอย่าอยู่เฉยๆนะคะหากท่านมีไอเดียในการทำงานหาเงินเพิ่มจงเร่งลงมือทำค่ะท่านใดที่ทำงานกับชาวต่างชาติค้าขายกับชาวต่างชาติหรือว่าทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ ในช่วงระยะเวลานี้หรือบางท่านขายอาหารบำรุงสุขภาพเสริมความงามนะคะช่วงนี้ท่านดีขึ้นมีข่าวดีเข้ามาค่ะช่วงนี้ชาวราศีเมษยุ่งตลอดเวลางานของท่านจะเพิ่มมากขึ้นขอให้ท่านมีสติในการทำงานนะคะใจเย็นๆอย่าหัวร้อนเพราะว่าคนรอบข้างมักจะทำให้ท่านหงุดหงิดรำคาญใจโดยเฉพาะ เพื่อนร่วมงานหรือว่าคนที่บ้านช่วงนี้นะคะโดยรวมงานยุ่งขึ้นแต่ท่านจะสามารถรับมือกับงานได้ให้ท่านระมัดระวังอารมณ์ก็พอค่ะท่านใดที่ค้าขายช่วงนี้ขายดีท่านเองก็เก่งเริ่มมองหาไอเดียแปลกๆใหม่ๆมากระตุ้นยอดขายส่งผลให้ยอดขายของท่านเพิ่มขึ้นนะคะ การงานของท่านโดยรวมถือว่าดีขึ้นแต่เหนื่อยนะคะยังคงเผชิญกับอุปสรรคและปัญหาอยู่แต่ทุกๆปัญหาท่านจะสามารถแก้ไขได้ อุปสรรคหลักๆเลยคือ อารมณ์ของท่านในช่วงนี้ท่านหงุดหงิดง่ายมากมาที่การเงินของท่านกันบ้างช่วงนี้การเงินของท่านดีขึ้นค่ะมีรายรับเพิ่มขึ้นเป็นช่วงที่ท่านจะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆบางท่านจะมีรายรับมากกว่า1ช่องทางนะคะท่านมีดวงจะได้เงินจากช่องทางใหม่ๆมีดวงได้เงินจากงานพิเศษบางท่านก็ได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่ค่ะหากท่านกำลังเครียดกลัวจะไม่มีเงินผ่อนชำระหนี้สินนะคะ ขอบอกให้ท่านอุ่นใจนะคะว่าภาระหนี้สินต่างๆท่านจะมีเงินผ่อนชำระแน่นอนช่วงนี้นะคะชาวราศีเมษหาเงินเก่งท่านมักจะมีวิธีหาเงินมาหมุนจนได้ค่ะ บางท่านค้าขายช่วงนี้ขายดีมีกำไรมีเงินหมุนเวียนในร้านค้าได้ดีขึ้นแต่ว่าช่วงนี้การเงินของชาวราศีเมษเป็นเงินหมุนนะคะได้มาจ่ายไปต่อให้เงินเข้ามาเยอะท่านก็จะไม่มีเหลือเก็บเพราะว่าเงินของท่านเข้ามือมาทีไรมักจะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องใช้จ่ายออกไปทุกครั้งนะคะการเงินของท่านในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะรั่วไหลนั่นเองค่ะเป็นช่วงที่รายจ่ายภายในครอบครัวค่อนข้างจะจุกจิกและจะมีรายจ่ายแบบปุบปับฉับพลันเข้ามานะคะซึ่งเป็นรายจ่ายที่ท่านไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ถึงท่านไม่อยากจะจ่ายแต่ก็จำเป็นต้องจ่ายค่ะช่วงนี้รายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงจะเข้ามาบ่อยมากๆและท่านเองก็จะได้ซื้อสิ่งของที่ท่านไม่ได้ตั้งใจจะซื้อแต่ว่าเจอโดยบังเอิญถูกใจซื้อเลยราคาถูกได้ของดีอีกต่างหากช่วงนี้ท่านหาเงินเก่งแต่ขอบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้ท่านจะเหนื่อยกับการทำงานหาเงินมากๆท่านจะไม่ค่อยได้เงินมาง่ายๆนะคะ ข้อดีของชาวราศีเมษก็คือว่าท่านจะมีใช้ไม่ขาดมือค่ะอยากกินได้กินอยากใช้ได้ใช้อยากไปไหนท่านก็จะได้ไปนะคะช่วงนี้ท่านมีดวงเดินทางท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นค่ะเป็นช่วงที่ท่านมีรายรับเพิ่มขึ้นด้วยและท่านจะมีคนช่วยเหลือด้านการเงินหากเงินขาดมือก็จะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างและได้เงินทุกครั้งไปนะคะท่านจะได้ซื้อสิ่งของที่อยากได้บางอย่างไม่คิดว่าจะได้กลับได้มากำลังจะถึงทางตันทีใดก็มักจะมีทางออกเสมอนี่คือสิ่งที่ท่านจะได้สัมผัสในช่วงนี้และทุกๆปัญหาท่านจะสามารถแก้ไขได้แต่ว่าช่วงนี้นะคะกำลังวังชาของท่านในบางวันท่านจะรู้สึกว่าเหนื่อยล้าอ่อนเพลียไม่ค่อยจะสดชื่น ฉะนั้นหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างนะคะแล้วท่านจะดีขึ้นกระปรี้กระเปร่าขึ้นมีแรงมีพลังบวกอีกครั้งหนึ่งค่ะมาที่ความรักของท่านกันบ้างนะคะคนโสดช่วงนี้มีเสน่ห์และเนื้อหอมมากๆอยู่ใกล้ชิดใครใครเขาก็รักและเมตตาเป็นช่วงดึงดูดเพศตรงข้ามนะคะหากท่านมีคนคุยอยู่ในช่วงนี้เป็นช่วงที่อยู่ในช่วงพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นหากท่านเป็นคนโสดก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาขึ้นอยู่กับว่าท่านจะถูกชะตาอยากพูดคุยด้วยหรือไม่เท่านั้นเองค่ะส่วนท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้วช่วงนี้ชีวิตคู่ราบรื่นไม่ค่อยมีเรื่องงอนกันมากนักมีงอนกันบ้างแหละแต่เกิดจากท่านเป็นคนเปิดก่อนนะคะ คือพูดง่ายๆท่านเป็นคนก่อเรื่องค่ะช่วงนี้โดยรวมแล้วงอนกันเดี๋ยวก็ดีกันขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะอย่าใจร้อนคู่ครองอาจจะทำอะไรที่ไม่ถูกใจท่านบ้างก็ปล่อยผ่านได้อย่าไปถือสาหาความนะคะเห็นอกเห็นใจกันไว้ดีกว่าค่ะมาที่สุขภาพของท่านกันบ้างช่วงนี้ท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบาย ระวังภูมิแพ้ต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบนะคะไม่ว่าจะเป็นการแพ้อาหารหรือว่าแพ้เกสรดอกไม้แพ้อากาศความดันกำเริบ เป็นหวัดได้ง่ายและท่านนอนไม่ค่อยจะหลับหลับตื่นตื่นอ่อนเพลียง่ายมักมีอาการปวดเมื่อยตามส่วนต่างๆของร่างกายปวดหัวบ่อยฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะอย่าทำแต่งานเพียงอย่างเดียวค่ะมาที่การทำบุญของท่านกันบ้างช่วงนี้หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญแนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์บริจาคโลหิตช่วยเหลือคนชราเด็กคนพิการคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแลนะคะค่ะขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านโชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ